สวัสดีครับ เป็นแนวทางหวยลาวนะครับเป็นแนวทางนะครับ แนวทางทฤษฎีใหม่นะครับ งวดที่แล้วออก 35070 ครับ งวดแล้วผมผิดแค่ตรงศูนย์นะครับ ให้ เด่น5รอง7ครับงวดแล้วผมให้เด่น5รอง7วิ่ง5ครับมาหมดเลยนะครับ นี่35ข้างล่างออก35ก็มีนะครับแต่มีออก070ออก70ออก07ข้างล่างของตัวข้างล่างออก35แต่ผมให้เด่น5รอง7วิ่ง5งวดวันจันทร์นะครับ 18/1/64 นะครับ เด่น5ตัวนะครับ5 6 8 3 2 4ตัวนะครับ5 6 8 2 3ตัวนะครับ8 2 3 2ตัวนะครับ2 3เด่นนะครับ เด่น3รอง2ครับวิ่ง3ครับ เอาใหม่ตีนะครับวันที่ 18/1/64 ครับเด่น5ตัวนะครับ5 6 8 2 3 4ตัวนะครับ5 6 8 2 3ตัวนะครับ8 2 3 2ตัวนะครับ2 3เด่น3รอง2วิ่ง3ครับ นะครับดูอีกรอบนะครับดูครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีทุกคนครับ